ในส่วนของผ้าตาข่ายย้ำเลยนะครับว่าห้ามใช้แปรงนี้ แปรงซักรองเท้าแปรงซักผ้าห้าม สวัสดีครับผมหนึ่งจาก New Balance Lover by NB2 Hand นะครับ แล้วก็ช่อง YouTube NB Lover and NB2 Hand นะครับ วันนี้เรามาทำความสะอาด 990 ดีกว่านะครับ เป็น 990 V5 ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยรองเท้า New Balance รุ่นหลักๆนะครับที่นิยมกันเนี่ยไม่ใช่แค่ 990 เนาะก็ทุกๆรุ่นนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นรองเท้าที่มีส่วนผสมระหว่างหนังกลับนะครับ กับผ้าตาข่ายแล้วก็วัสดุหนังแบบประเภทอื่นๆ แล้วตัวนี้ก็จะมีตัวที่เป็นพลาสติกนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการทำความสะอาดเนี่ย ต้องบอกก่อนว่านี่คือวิธีการส่วนตัวนะครับ เป็นงานลักษณะ DIY ไม่ใช่ว่าจะต้องแบบถูกต้องตามหลักวิชาการเป๊ะ แต่ถามว่าใช้ได้ไหม ก็ส่วนตัวที่ทำมาตลอดมันก็ใช้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องแบ่งเป็น 2 ส่วน 1 คือการทำความสะอาด 2 คือการฟื้นฟู ซึ่งวันนี้จะเป็นเรื่องของการทำความสะอาดเป็นหลักนะครับ ทำความเข้าใจไว้ก่อนนิดนึง มันเป็นการทำความสะอาดแบบ DIY หรือทำเองเนาะ อย่างแรกนะครับ เทคนิคเลยนะครับ ก็คือสำรวจก่อนว่าลักษณะการเปื้อนของรองเท้าของเราเป็นอย่างไร อันนี้เป็น V5 ที่ผมใช้งานติดต่อกัน 2-3 วันในช่วงที่ผ่านมาที่มันมีฝนตกด้วยเนาะ เราก็จะเห็นว่ามันจะมีคราบ นี่คราบดำนะครับ คราบดำติดมาที่หนังกลับเนาะ นี่นะครับ ก็จะเป็นคราบดินนะฮะ ก็จะมีคราบสีดำที่ตัว มิโซนะครับ ที่โฟมนะครับลองมาดูในส่วนนี้ แล้วก็ผมใช้ คู่นี้นะครับ ในการขับรถยนต์นะครับ เพราะฉะนั้นตรงส่วนพื้นตรงส้นเท้ามันก็จะมีส่วนที่สัมผัสยางรองครับ ที่เป็นยางดำก็จะมีความดำมากกว่าจุดอื่น โดยเฉพาะข้างซ้าย ข้างซ้ายก็จะไม่มีเห็นไหมครับ เพราะเราใช้ข้างขวาในการเหยียบคันเร่ง นะครับ ซึ่งตัว V5 เนี่ยนะครับ ก็มีเพื่อนๆที่ สอบถามมาในช่องเหมือนกันนะครับ ก็เลยถือโอกาสเอาตัวนี้แหละมาเป็นตัวอย่างละกัน ทีนี้หลังจากเราสำรวจ ลักษณะของคราบแล้วเนี่ยนะครับ ต้องมาดูว่าตัว วัสดุ ของ ตัวรองเท้าเนี่ยจุดที่มันเปื้อนคืออยู่จุดไหนเนาะตะกี้ก็บอกไปแล้วนี่คือส่วนของหนังกลับ แล้วก็ส่วนของหนังกลับนะครับ ทีนี้ถ้าสมมติว่าของเราเปื้อนในจุดที่เป็นผ้าตะข่ายเนี่ย มันก็ต้องใช้ แปรงอีกแบบหนึ่งนะที่หนังกลับเนี่ยมันจะใช้อะไรได้บ้างก็คือเป็นแปรงแบบปกตินะครับ ก็เป็นแปรงที่เป็นแปรงขนอ่อนที่แถมมาใน น้ำยาล้างซักแห้งทั่วไปนะครับ แต่ผมไม่ได้ใช้น้ำยาซักแห้งนะ เพราะว่า ผมใช้ของ Amway นะครับ ซึ่งผมดูละมันก็ไม่ได้มีความแตกต่างกันเนาะนะครับ มันถูกกว่าที่บ้านมี อันนี้ก็เป็นแปรงขนม้า นะครับ ใช้กับขนหนังกลับได้ส่วนที่เป็นผ้าตะข่ายได้นะครับในส่วนของผ้าตะข่ายจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามันมีเปื้อนนะครับนะ ส่วนใหญ่เนี่ยผมจะใช้ตัวแปรงอย่างเงี้ยนะครับซึ่งมันจะแปรงขนปลายแหลมเล็กๆเรียวๆนะครับอย่างซิสเทมมาเนี่ยนะเนาะ มันก็จะมีส่วนที่เป็นปลายแหลมๆเลยซึ่งมันจะแปรงได้ลึกกว่านะครับ แล้วก็เทคนิคอย่างหนึ่งก็คือ เราจะไม่ใช้การ ซักนะครับแต่เราจะใช้การซับสมมุติเราทำความสะอาดแล้วเนี่ยเราจะซับออกเราจะไม่ถูนะครับ ใช้ผ้าที่เป็นลักษณะผ้าแบบนาโนอย่างนี้เนาะ เอาละมาเริ่มกันก่อนเลยอย่างแรกก็เริ่มจากการ เอาสายคล้อง เอาเชือกออกก่อนนะครับ ผมคงทำข้างเดียวเนาะเพราะว่าข้างนี้นี่เปื้อนน้อยแต่ว่าเดี๋ยวก็คง ทำทั้งหมดแหละแต่ว่าส่วนที่เราจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างเป็นข้างที่เปื้อนเยอะละกันนะครับ มีเพื่อนๆได้ถามมานะครับว่าถ้ามันฝังลึกแล้วเนี่ยเราจะทำอย่างไร จริงๆแล้วผมเคยทำคลิปทิ้งไว้แล้วนะครับถ้าคราบฝังลึกก็คือขึ้นอยู่ที่ว่ามันเป็นคราบแบบไหนนะครับหลักๆก็คือเราจะต้องไม่ถูนะครับ <laughs> ห้ามถูโดยเด็ดขาดนะครับถ้าถูปั๊บเนี่ยมันฝังเลยออกยากแล้วค่ะเนี่ยต้องส่งร้านที่เป็นมีความ เชี่ยวชาญที่มีความเป็นมืออาชีพนะครับร้านที่เขารับซักจริงๆเป็นสปารองเท้าอันนั้นก็ต้องส่งไปซึ่งเขาจะมีน้ำยาอะไรเฉพาะมากกว่านี้นะครับอันนี้เราถือว่าเราทำที่บ้านนะครับพอออกเสร็จแล้วนะครับเรื่องแรกที่เราต้องทำเลยคือใช้แปรงปัดฝุ่นก่อน เนาะปัดฝุ่นออก อันนี้ก็เป็นแปรงขนม้านะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่ามันจะมีผลนะครับเอาจริงๆเนี่ยบางคราบนะครับแค่เราปัดฝุ่นนะอย่างเดียวเนี่ยมันก็ออกละงั้น อย่างแรกเลยคือให้ปัดนะครับอย่าเพิ่งซักอย่าเพิ่งถูด้วยน้ำยานะ ลองดูตรงนี้นะ ออกไหม เห็นไหม ออกมาแล้วเห็นไหม หรือถ้ามันฝังลึกมากๆนี่ตะกี้ยังมีอยู่เลยนะครับเดี๋ยวผม capture ภาพก่อนหน้าตะกี้ลืมถ่ายไว้ เห็นไหมยังไม่ทันได้ซักเลย อันนี้คือคราบที่แห้งแต่ว่าแห้งไม่เกิน2 วันนะครับเพราะว่าเมื่อวานใส่ใช่ นี่แทบยังไม่ต้องซักเลยเห็นไหมมาดูคราบตรงนี้ มาดูคราบตรงนี้นะครับ เห็นไหมเป็นลักษณะคราบติดที่เป็นไป โดนพื้นสกปรกมา เริ่มจาก อันนี้ไม่ออก ใช้แปรงนะ ทำไมต้องเป็นแปรงแบบผล อย่างนี้นะครับถ้าใช้แปรงแบบแปรงพื้นอย่างนี้ได้ไหม ไม่ได้นะมันจะโดนเผื่อบังเอิญไปโดนผ้าตะข่ายนี่ขุยเลย เห็นไหมนี่ ค่อยๆถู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 ถามว่ามีผลยังไงกับหนังไหมไม่มีนะครับเดี๋ยวตอนขั้นตอนฟื้นฟูเรามีน้ำยาอีกทีซึ่งผมเคยทำคลิปการใช้น้ำยาไปแล้วนะครับก็เข้าเป็นขั้นตอนปกติเนาะ ตรงนี้ นี่ออกไปเกือบหมดละนะครับ โอเค นะเห็นไหมยังไม่ทันได้ใช้ น้ำยาลงเลยนี่ออกละนี่ก็ออกไปละเห็นไหม นี่เหลือนิดเดียวละ คราวนี้เราก็ทำให้ทั่วรองเท้าก่อนนะครับอันนี้เฉพาะในส่วน upper นะ ของผมพอดีมันมีเปื้อนแค่นี้นะ ในส่วน upper มีเปื้อนตรงไหนอย่างมีตรงนี้นิดหน่อย เอาแปรงอย่างเดียวก่อนนี่ยังไม่ทันได้ใช้อะไรเลยเห็นไหมครับ สำคัญคืออย่าลงน้ำโดยเด็ดขาดนะครับอย่าลงน้ำเลยนะครับมันกระจายแล้วเข้าเนื้อที่เขาเนื้อของหนังนี่คือแก้ยากนะครับถามว่าแก้ได้ไหมก็แก้ได้นะแต่มันก็จะยากขึ้น คราวนี้เรามาดูที่ส่วนของ midsole เนาะ midsole ลองเอาแปรงถูออกก่อน ทำไมไม่ใช้แปรงขนม้าแปรงขนม้ามันอ่อนกว่าแปรงนี่ตัว แปรงสีฟันของเรานะครับมันออกยาก แล้วทำยังไงดีนี่ครับ อุปกรณ์เสริมยางลบนี่ครับยางลบดินสอค่อยๆถูนะจริงๆเนี่ยมันจะมีแปรงของหนังกลับต่างหากซึ่งเอาไว้ถูหนังกลับแต่ว่าในส่วนที่เป็น midsole เนี่ยเห็นไหมครับพอเราแปรงออกแล้ว เห็นไหม ง่ายมากเห็นป่ะนี่ผม ถ่ายตรงนี้ไว้ก่อน ดูนี่นะ สะอาดแล้วยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย ยังไม่ทันได้ใช้น้ำยาเลย แล้วทำไมไม่ใช้ ยางลบนี้ลบหนังกลับไม่ได้นะครับมันคนละ อันนะครับเป็นคนละวัสดุเดี๋ยวหนังกลับเราไปใช้น้ำยาจะดีกว่า นะครับมีตรงไหนอีกนี่ ส่วนนี้เห็นไหมที่เป็นรอยดำ โดนยางมาโดนพื้นรองยาง พื้นยางที่รองเหยียบในรถเนาะ ลบออกก่อน ถ้าคราบเปื้อนปกติใช้แค่นี้พอนะครับ ยกเว้นว่ามันฝังลึกจริงๆค่อยใช้อะไรที่มันหนักมากขึ้นเช่นใช้น้ำยาล้างเล็บ ใช้ทินเนอร์หรือยาวไปจนถึงกระดาษทราย เนาะ แต่ขั้นต้นเนี่ยให้ทำแบบนี้ก่อนแล้วก็ทำสำรวจ ไปรอบๆรองเท้าพอดีของผมมันเปื้อนหลักๆแค่นี้ที่เหลือมันปกตินะครับไม่ได้เปื้อน ถ้างั้นเดี๋ยวผมทำในส่วน ที่แก้ตรงเปื้อนแล้วกันนะครับให้ดูแล้วก็ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็กลับไปดูคลิปเก่าๆของผมได้นะครับคลิปจะได้ไม่ยาวเนาะ เดี๋ยวเราเริ่มจาก จุ่มน้ำยานะครับ ถู เสร็จแล้วทำไงที่ผมบอกไว้ ห้ามถูนะซับนะครับ ซับนะ นี่ ออกแล้ว มาดูตรงนี้มาดูตรงนี้ ทำไมไม่ใช้แปรงขนอ่อนตัวนี้ ผมดูจากตัวที่เกาะแล้วเนี่ย มันแห้งไปละนะครับถ้าคราบทั่วไปเนี่ย ก็ใช้ คือถ้าทำทั่วไปใช้แปรงตัวนี้ได้เลยแต่พอดี ตรงนี้มันเป็นเฉพาะจุด ผมก็จะใช้แปรงที่แข็งขึ้นมาหน่อยแต่ใช้เป็นแปรงสีฟันได้เอานะดูนะ เสร็จแล้วซับออก พยายามอย่าเป็นการถูนะครับให้เน้นการซับ พอมันแห้งแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราฟื้นฟูด้วยสเปรย์หนังอีกทีหนึ่งซึ่งก็เป็นขั้นตอนฟื้นฟูไปก็ไม่ยากอันนั้นไม่ยากทำตามขั้นตอน หายไปหมดแล้ว มาดูในส่วนตรงนี้นิดเดียวตรงนี้จริงๆเนี่ยมันใช้แปรงอันนี้ก็ได้หรือใช้แปรงตัวนี้ก็ได้นะครับแต่ผมเพื่อไม่ให้มันเปื้อนเนาะเพราะอันนี้มันอันใหญ่ซึ่งเราก็จะมีแปรงตัวนี้อีกตัวหนึ่งที่ใช้สำหรับ แปรงด้านในรองเท้าถ้าต้องการทำความสะอาดแบบ เต็มที่เนาะอันนี้เราแค่เป็นตัวอย่างซึ่งมันใช้ได้กับทั้งหมดอยู่แล้วนะครับ แปรงเป็นเลย แล้วก็ในส่วนที่เป็นมิดโซนี่ถูได้ โอ้ ทีนึงอีกทีนึงสะอาดแล้ว ผมทำเฉพาะในส่วนสีขาวแล้วก็จุดที่เปื้อนให้ดูละกันเนาะ จะได้เทียบกันกับผู้ที่ยังไม่ทำ เทียบไงดี ขาวกว่าหน่อยหนึ่ง เนาะขาวกว่าหน่อยหนึ่ง มาดูตรงนี้ นี่นะครับที่เราใช้ ตัว แปรง ตัวยางลบขัดไปเรียบร้อยละรอบหนึ่ง คือค่อยๆทำนะไม่งั้นลายพื้นมันจะหายเดี๋ยวมันไม่สวย ที่เราไม่อยากใช้ กระดาษทรายหรือใช้อะไรที่มันหนักเลยเนี่ย เพราะว่าเราไม่ต้องการให้ตัวพื้นมันเสียความเป็น ลวดลายของมันด้วยนะครับซึ่งเราไม่อยากให้เกิดขึ้นเราก็จะพยายามใช้อะไรที่จากเบาไปหนัก เรียบร้อยสะอาดเลยเห็นไหม นี่อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว นะครับ เสร็จละ อันนี้คือส่วนของ พื้น นี่โอเคนี่ส่วนที่ตรงเนี้ยที่มันเปื้อนออกหมดละเห็นไหมครับเดี๋ยวเราทำอีกนิดหน่อยตรงนี้เริ่มแห้งแล้วไม่มีคราบให้เห็นคราบแห้ง ตรงนี้นี่เดี๋ยว แห้งก็จะหายละไม่มีเนาะ นี่คือการทำความสะอาดรองเท้าหนังกลับนะครับ ตัว 990 V5 หรือจะทำกับรองเท้ารุ่นอื่นๆของ New Balance ก็ได้นะครับที่เป็นหนังกลับผสมผ้าตะข่าย เน้นย้ำเลยนะครับ พยายามใช้จาก ขนอ่อนที่สุด ไปก่อนแล้วก็ครั้งแรกถ้าคราบมาห้ามลงน้ำนะครับห้ามใช้น้ำถูนะครับให้ใช้แปรงแห้งๆก่อน ปัดเอาออกก่อน ถ้าเฉพาะจุดตะกี้ก็เอาแปรงแห้งๆที่เป็นแปรงสีฟันปัดออกก่อนนะครับบางทีเนี่ยพอมันแห้งเนี่ยถ้ามันยังไม่นานก็ออกเลยนะครับแต่ถ้าแห้งแล้ว ฝังไปแล้วเนี่ยก็ใช้อีกวิธีหนึ่งค่อยๆทำจากเบาไปหนัก ในส่วนของผ้าตะข่ายย้ำเลยนะครับว่าห้ามใช้แปรงนี้ แปรงซักรองเท้าแปรงซักผ้าห้ามนะครับ ใช้ได้แค่แปรงนี้นะครับ แปรงที่มากับ รองเท้าน้ำยาซักแห้งรองเท้าหรือใช้แปรงสีฟันเด็กหรือแปรงสีฟันแบบขนอ่อนดีที่สุดนะครับไม่อย่างนั้น ตัวผ้าตะข่ายนี้ขึ้นขุยทันทีนะ โอเคนี่คือวิธีการทำความสะอาดรองเท้าที่เป็นส่วนผสมระหว่างหนังกลับ กับ ผ้าตาข่ายนะครับแล้วพอทำเสร็จหมดแล้วเราเข้าไปสู่ช่วงของการฟื้นฟูต่อไปก็เป็นขั้นตอนการบำรุงหนังใส่น้ำยาหนังตามลักษณะของหนังที่เคยทำคลิปไว้ให้ดูแล้วนะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็คงเท่านี้สวัสดีครับ